เริ่มต้นเรามาที่เปิดไลน์เราขึ้นมาก่อนปุ๊บ เสร็จแล้วเราไปค้นหาตรงนี้ นะครับ ค้นหาคำว่า Line Wallet LINE ก็จะมีคำว่า Line Wallet ขึ้นมาตรงนี้ นะครับ Line คลิกเข้ามา Line Wallet มันก็จะบอกเราว่าเนี่ย มีร้านค้าอะไรบ้าง มีบัตรของร้านค้าอะไรบ้างที่เรามี แล้วตรงนี้ตรงบัตรของคุณตรงนี้ กดบัตรของคุณเราก็จะเห็นว่าเรามีแต้มเท่าไหร่ ซึ่งมันก็จะขึ้นมาโชว์บัตรของผมมีทั้งหมดมี หลายที่ แต่ที่เราจะใช้ก็คือเจ้านี้เราก็เลือกของเจ้านี้ แมนคอฟฟี่ จะเห็นว่ามีอยู่ 9 แต้มตรงนี้ แล้วเราเข้าไปดูตรงที่ดูบัตรแลกรางวัลที่ได้รับ นี่มันก็จะขึ้นโชว์แบบนี้ว่า เรามีบัตรที่ได้รับอันนี้ แล้วเราก็กดเปลี่ยนสถานะบัตร เป็นใช้แล้ว กดตรงนี้ปุ๊บ กดใช้ บัตรก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นใช้แล้ว เสร็จแล้วแคปหน้าจอส่งมา ให้ในกลุ่ม หรือส่งมาที่ผมก็ได้ แคปหน้าจอเสร็จแล้วส่งมาในไลน์ ส่งมาในไลน์กลุ่มหรือไลน์ของผมก็ได้ ที่เราแคปหน้าจอแล้วเราก็ นี่แคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาในกลุ่มนี้แบบนี้ โอเค ง่ายๆ ไม่ยากโอเคนะครับ